สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ผัวเอะใจ เมียใส่กระโปรงแดง ทุกครั้งที่เจอ สุดท้ายเพิ่งจะมารู้ความจริง เว็บไซต์ต่างประเทศที่ชื่อ โซฮู ดอท คอม ได้รายงานว่า หนุ่มชาวจีนจางหยู และภรรยาของเขาหลี่ถิง ที่เคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นในวิทยาลัยและก้าวไปสู่การแต่งงานหลังจากเรียนจบ ชีวิตคู่ที่ดูเหมือนจะเป็นไปอย่างราบรื่นแต่ภรรยาของเขาเริ่มมีพฤติกรรมลึกลับทำให้จางหยูเริ่มสงสัยช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ความลับของหลี่ถิงเริ่มถูกสังเกตเมื่อจางหยูพบว่าเธอมักจะใส่ชุดกระโปรงสีแดงต้อนรับเขาทุกครั้งที่เขากลับมาจากทริปธุรกิจ หลังจากการสืบสวนอย่างลับๆ และคำบอกเล่าจากเพื่อนบ้าน จางหยูได้รู้ความจริงที่น่าตกใจ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ลับๆ ระหว่างหลี่ถิงกับหลิวหยางโค้ชฟิตเนส ที่พวกเขาได้พูดคุยกันทางโซเชียล หลังจากการเผชิญหน้ากันอย่างตรงไปตรงมา หลี่ถิง สารภาพว่า เธอถูกดึงดูดเขาด้วยอารมณ์ขันและความเป็นตัวของตัวเองและการใส่กระโปรงสีแดงเพียงเพื่อบอกใบ้ให้เขารู้ว่าสามีกลับมาบ้าน แต่ยืนยันว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากกว่านั้น ทำให้จางหยูรู้สึกเจ็บปวดและต้องการหย่า อย่างไรก็ตามหลิวหยางได้ปรากฏตัวและเปิดเผยความจริงที่ว่าเขามีแฟนสาวอยู่แล้ว และทั้งสองมีความสัมพันธ์ทางอารมณ์เพียงแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ด้วยคำอธิบายที่จริงใจและความเข้าใจ จางหยูจึงตัดสินใจให้โอกาสภรรยาของเขาอีกครั้ง สะท้อนถึงความรักและความไว้วางใจที่มีต่อกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ